องค์ชายคะองค์ชายคะ
ขา
โอ้เสียงขาวแม่มันเป็นเราใจค่ะแก องค์ชายคะองค์ชายคะ ยาตนใดในเรื่องนี้ดีกี่เลิฟซอยพลัง ให้ถึงทางถึงทางได้เลือดไหล แลนธรรมดา ดื่มลงไปมันก็สิกระชุ่มกระชวยแบบนี้แหละไหมคะองค์ชายองค์ชายขาอย่าเข้ามาหาแกได้เพราะไม่ได้เปลี่ยนหนวดไหนนะเพคะ อย่าเข้ามาเพคะมองชายรักษาได้องค์ชายตอบหัวแกได้เพคะ
โอ้ยกุย
เนาะ กุยเกี่ยวบ่เพคะ
กุยองค์จ้า
กุยกับพ่อยังเราเพคะเนี่ยละชอบตอบมาอาบน้ำน่ะ
หัวเทียนองค์ใต้มันจะขี่ได้ขาง
เดี๋ยวแก้วซอยค่ะในเองเพคะองค์ชายองค์ชายขาแก้วนะทนมาไหวแล้วแก้วขอหอมแก้มองค์ชายได้บ่เพคะ
เอาสวนลิ้นเลย
ได้อีหลีบ่เพคะองค์ชายถ้าสั่นนะแก้วหอมเลยนะ หนึ่ง สอง
โอ้ยกูเกิดว่าท่านดอก
สวย
คือเท่าใช้ที่มันคือไดโนเสาร์อยู่ทางเขาสวนสัตว์เขาสวนกวางน่ะ การเอาไปตั้งเยี่ยงกันนี่หลงกันเลยนี่เนี่ย เห็นว่าเขามาขุดพ่อมาอยู่น้ำพอง
คืออีหลี
เฮ้ย อีกุ้งแห้งเยอรมัน
เอา
อีจอยแหกแห้ง จอยกับจอยหายจอยเหลีย
ช่วยแล้วก็จะเป็นหยัง
ย่ำผัวนอนน้ำถือว่าคือขี่จักรยานบ่มีลม
โอ้ย
ฝากเสียงเป่า
อีว
เป็นมึงกินยาขาขี้กระตือนะเจีย
กินอยู่มันบ่อ้วน
เบิดโตมีกินเพราะสองกิโลว่าเนี่ย
กินบ่พอสองกิโลตอนหีกูพอได้
ป้าผู้น้อยๆมันของป่านล้านมัน
ของกูมันใหญ่อยู่แล้ว
เหม็น
กูคุ้มดวงของกูตลอดนี่
กูรู้นะ
รู้หยัง
มึงสิรอดตุยงซ้ายเห็นบ่
แก้วไปนั่งอยู่พุ่น องค์ชายคะ
ไปนั่งอยู่พุ่นอ่ะ โอ้หมดทุกเรื่องขันพูดแล้วก็ไปนั่งถึกพึกอยู่พุ่นห้ามปากห้ามเบ้าอยู่ซื่อๆคือแถวทั้งทั้งจังมือเนี่ย
ไล่ให้ไล่ขาดกูสิกลับไปอยู่ระเบียบคือเก่า
โอ้ยไปโลด เสียใจเด้อเดี๋ยวนี้หมอลำระเบียบเขาบ่เอาหมอลำเฒ่า
เสียใจเด้อเอะคากีเข่าก็กูเด้อ
องค์ชายค่ะมาแก้ว เห็นแล้วเพคะ
ถอยออกไปเด้อแก้วมันบอดีดอกเล่าว่า ไผสิรับรักษาถ้ารักษาบ่ได้โลกแนวนี้บ่พึ่งหมอ
ดูถูกแล้วแก้วนี่ล่ะเพคะแค่ที่รักษาได้นะ
เอาลงไป อ๋อ
แก้วสิขอรับใจโอ้ย เป็นอย่างคือขาอ่อน
ขามันก็เป็นเดียดเดียดจังสิวะ
แต่ละเมียมาหาหลายมือหลาย แก้วสิขอรับใจเมื่อนวดไหล ตามแขนเข้าฟอนขาที่สามเป็นไง
นวดบันไดกับพ่อมากดอกผัวเขาเด้หนิผัวเขา
เอาก็มักผัวเขานั่นตัว
เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีก
พยาบาลดูแลซอยเหลือพระอวนอาย
หนีแม่แก้ว
ขันพระองค์เป็นชายแท้อย่าขับหนีสีไล
พูดอะพูดอะพูดอะ
มองตรงมาได้มองฉันนี้มาพระองค์
มามา โอ้ยจะมันเป็นไห้เนาะเนาะ มึง
ฮะ
มึงเห็นว่าอีจอยๆมันเดาดากกู
อีนาง มันเห็นดากมึงอย่าไปเด้า
บอกมันบอกมัน
เขาเรียกเอา
อ่าเฮ้ยว่ามันสิบอกเขา คงเป็นไปบ่ได้เจ้าเป็นแค่นางสนม ลูกพนมอยู่ในวังอย่าไปสูงเกินสัก บ่มัก บ่เอา ดังกะแหลม หน้ากะแหลม ของมันสิบ่แหลมดิ บ่มักคนจอย
แอนอรดีก็จ้อยกันตัว
แอนอรดีเราจอยอยู่แต่ว่าเราดากใหญ่เด้อ เจอกันเต้ยหลา
ข้าน้อยเอาปานนี้บ่มีใจบ่ไหววัน
บ่เอา
องค์ชายอารยันเป็นกระเทยเสียงเลียนไว้
เอา
ผู้หญิงเตือ
อยากร้องแต่ว่า
เห็นบ่เป็นจัก เออเออเออกระเทยแท้อีหนาเหี่ยวมันเห็นบ่ให้เท่ากลางเว้นมาเอากู เยี่ยมนะเยี่ยม
อย่าไปสุกเราแห้งไร
มึงว่าผู้ใด
ว่ามึงล่ะ
เอาตกมาปีนี้เล็กน้อยคือด่ากูแท้บัด คันได้ว่าไปคนละตาสอดบ่ข้อบ่ข้อ มันใจร้ายสิมันใจสิ
มั่นใจ
เดี๋ยวนี้มึงคิดว่ามึงจะได้สีไอ้บอยก้อนโมติ
แม่น
เอา
เสียใจเด้อมึงกินน้ำล้างถ้วย
คือสิว่ากูกินน้ำล้างถ้วย
เอา
แต่แอนอรดีกับที่น้ำใต้ศอกอยู่เด้อ
เอามาแต่ว่านี่มึงที่เป็นเมียบอยสิริชัยน่ะ
เอาข้างน้ำก็ว่าได้สี่ข้างก็สี่หีอยู่
หีกับหิวเหี่ยวเขาบอกมึงดอก
หุบป มันบ่แม่นหีเหี่ยว หีมีรักยิ้ม
เป็นจังได
อุ้ยนางกูสิเว้าหนูฟัง
คือจิบูใส่กันอยู่เนาะนี่ฮะ
บอก กูสิเว้าได้หนูฟังแต่ที่ไอ้บอยมากกูเด้
พูดจะว่า
ไปมากกูสิล้มสิตายคันว่าเห็นกูว่ากินเขาวไม่กินน้ำคุณได้ จนว่ากูสิไปใจมาไกลสิขามถนนหนทางบ่มีรถแล้วก็อุ้มกูขาม
ปานนั่นติบุญ
เออกูไปนอนหลับกูใส่เราก็นั่งดมกูจูบกูจูบปากกูไหลจนว่าแขวกูโลนหมด
แล้วพวกเขาก็มาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาเมียแหม
เออ
เอากันกับแอนอรดีเป็นผัวเมียกันคู่นี้อุ้ยน้ำใจร่วมกันแล้วป่านทะเล
กว้างใหญ่
เข้ม
โอ๊ย
นี่ไอ้บอยตะกี้ตีว่าเป็นเด้ ผู้หัดให้สองอาทิตย์จังเป็น
คือว่าเถอะ
ว้ายเห็นหีมือแรกให้
เอาไปอย่างไร
ว้าย กูบอกไปจะมาบอกให้คนฟัง บ่ให้ยังไงกูเกิดมาสามสิบหกปีกูว่าก็เคยเห็น
เห็นเห็นหีไผ
โอ้ยก็จริงโอ้ยเนี่ยกู
โอ้ย
ตั้งจันละกันสีผีบาเมื่อคนฟังตัว
มึงจะมาขายหนากู พี่น้องมึงอะไรเนี่ย โอ้กูจะไม่ได้เสียกับมึงอยู่ไหน
เด้ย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 ตีผีบ้าล่ะสิบ่รับผิดชอบสิบาท
มึงแกกูสูนนะ กูไล่หนีก็ได้ดิ เมื่อวานนี่กูไล่ตลกออกสองคนย้อนมันบอกพวกนี้ล่ะ
เอา
น้ำปาม
กูกับใครไล่หัวหน้านี้คือกันเด้ กูไปอยู่วงไหนกันกูไล่หัวหน้าออกแล้วแล้ววงนั้นห่าง
มึงสิมาไล่กูหนีได้จังไงกูเป็นหัวหน้าแม่
กูเป็นลูกน้องไหมบอยกูเป็นลูกน้องไหม
เอา
กูไม่ได้ลงทุนจักบาทได้บอย ถ้าบ่มีลูกน้องมึงสิได้เป็นหัวหน้าบ่ พี่น้องผู้ใดยังไม่อยู่ขอเสียงเลยจ้า
จ้า
โอ้ยภาษาพี่น้องมึงนี่ซ้ำนี่มึงอย่าลืมเด้อว่าเขาสวนกวางโน่นสะอาดนี่ไม่ไงกูพามาขายปิ้งไก่ตั้งแต่อายุสิบสองปีกูนี้
โอ้ยไม่ไงกูกับภาพมาขายกระตองด้วยกันล่ะ
ตั้งแต่อายุเจ็ดปี
ถ้าอายุกูแปดสิบ
คันกูขอเสียงพี่น้องกูนี่เสียงดังนี่มึงสิมุดดินแกนหนีท่านบอ
ก็บ่แน่ล่ะ
มึงอยากยินเสียงแฟนคลับกูบ่
เป็นอย่างว่า
กูบอกไปจะงวกไปเบิ้งว่า
พ่อพระเจ้าควักเอินเจ้า
มึงอยากได้ยินเสียงพี่น้องกูบ่
ได้ยิน
พี่น้อง
ป่ามันเกิด
ห้องไงห้องไงกันหน่อยเลยเด้อ ขอเสียงแฟนคลับบอยศิริชัยแน่ เอาผู้เจ้าคือโมห้อง
โอ้ยบ่อยกูอยากนอนแล้ว
กระซังพี่น้องกูนอนพี่น้องกูเลยโมห้อง นั่นพี่น้องกูมักนอนนั่นหัวสุกกันอยู่นั่นเห็นบ่ แม่นดอกพี่น้องมึงมักย่องอ่ะ
พี่น้องกูขนาดหลวงพ่อพระท่านลุกมาห้องได้เนี่ย
มึงจะไปอยากยังกับหลวงพ่อ
พี่น้องเนาะ
บอกนั่งอยู่นี่กูเข้าใจแล้วแก้วพี่เข้าใจแล้วว่าเธอต้องการอย่างอยากหลายเป็นบ่ฮะ อยากหลายเป็นบ่ อยากเป็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยสี่ว่าเป็นนี่หลี ขั้นเดาสูงปานนั้นมันก็เข่าปากคนตัว ยับลงกลางๆตำไปตำมาแล้วก็แล้ว เออเดี๋ยวก่อนสิเดาเอามือจกดากพวกขี่ออกก่อน
มันบ่เป็นเซิงงัวอีห่า อย่างมึง เลยสิลมตายไปอัดพักกระตูอยู่บน
เสียงอะไรไม่รู้
ห้ามให้ไผเข้ามาเป็นอันขาดเข้าใจบ่
อ๋อ
อยู่ซื่อๆไป ไปได้แล้ว อยากหลายมันบ่ เอามือจับดากตัวเอง
เอาสิ
โอ้ยแก้ว โอ้ โอ้ แก้วแก้วแก้วโอ้
โอ้ย โอ้ยอีกุ้งแห้งเยอรมัน เขาตีลูกเมียงมันข้างบัดนี้ โอ้ยตีสามัคคีคักๆเนาะ
เขาเอิ้นสีรถทัวร์